PJ Family On Tour
สวัสดีค่ะ PJ Family on Tour มาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมากันที่บ้านสวนงาม ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่พัก วันนี้เราจะมาพักโซนรถบ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน และในทริปนี้นะคะ มีสมาชิกมาร่วมทริปกับเราสองท่านนั่นก็คือน้องกิ๊กและน้องแพทค่ะ เช็คอินก่อนครับ นี่นี่ค่ะ เช็คอินแล้ว เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูที่พักนะคะ วันนี้ก็จะเฉอะแฉะหน่อยเพราะว่าฝนตก
แคมเปอร์แวน
นี่จะเป็นลานเวทีนะคะ ลานกิจกรรม จะมีรถบ้านอยู่ตรงนี้ นี่ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ รถบ้าน บี สองคัน เราจองไว้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าจะถอดให้ทีละข้างนะเราถอดง่ายอยู่อ่ะข้างหนึ่งขึ้นไปก่อนอ่ะโอเคโอ้โหเละ ไป
บอกแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนรองเท้า
พีเจต้องตัวยาวกว่าเตียงเสริมแน่ๆ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
นี่ รถบ้านของเรา
ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่น
เนี่ยเหรอที่ตัวยากว่าเตียงคืออ๋อไม่
ยาวกว่าไหม
พอดีพอดีพอดี
พอดีเหรอ
พอดีอะไรรถบัสได้ลองยังลูก
เอาไป เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน
โอ้ยก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูได้นะพี่
รถบ้านนี้เป็นเตียง มีแอร์ มี ทีวี นี่
ตรง
มินิบาร์มีตู้เย็นเล็ก
ลองทานก็ได้
แล้วส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ รถบ้านจะมีห้องน้ำส่วนตัวนี่ ห้องน้ำชักโครกอ่าง แล้วก็ห้องน้ำห้องอาบน้ำจะอยู่ตรงโซนนี้นะคะ นี่เลย นี่ นี่น้อง PJ นอนไปแล้วนะครับทุกคน ชอบไหมครับ
กับปลาปู
ชอบไหมครับฟู่
ครับปู
อืมนี่นะครับ
It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time. I know I've got time.
แล้วก็ไม่มีใครช่วย โอ
นี่ เราปั่น
้ รับเลยจ้ะรับเลยจ้า
มาเป็นโถใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า
อืม
ขอบคุณนะคะ คนสวย
ทีมงานยกหน่อยสักลูกไอ้ตัวนี้แหละ
อ่า อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยกกันหน่อยสักลูก
นี่
<laughs>
บูฮาวายเนาะ อันนี้เราสั่งบูฮาวาย
คือหลอด
บูฮาวายนี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆ
น่าชิมว่ะ
โอ้โห มีผลไม้มาด้วยนะทุกคน
พี่เจไปกินไหมลูกอันเนี้ย
เอาใส่แก้วนี้สักหน่อยไหมสักช้อนหนึ่ง
หลับเลย
<laughs> สักช้อนหนึ่ง
อ่ะไป จัดเลยจัดเลยจ้า
ไปกันต่อ
ตอนนี้ PJ มาที่น้ำตกนะครับ มาจับปลาได้ยังลูก ได้บ้างไหมครับ ได้เลยนะครับ ได้ผีเสื้อกับตัวอะไรลูก
ไม่เชื่อกับมัน
แมงปอเฟ่นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศน้ำตกครับ โอ้สวยมากเลย น้ำเขียวแล้วก็ใสนะครับ โอ้ มีก้อนหินนะครับ นักล่าแร่
มันหยกนะเนี่ย
อะไรนะลูก
หยกจริงๆนะเนี่ย
ไหนโชว์หน่อยครับ โชว์ให้เพื่อนดูหน่อยครับ โอ้โห
มันหยก
ใช่ครับ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ เป็นไงครับ น้ำตื้นไหนพี่เจช่วยหน่อยลูก ช่วยหน่อยครับ นี่โอเคเป็นหยกที่น้องเจเก็บได้
แต่ห้ามกินนะจิ๋ว
ได้ครับ
อย่ากินนะขอร้อง
ได้เลยโหเขียวเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี่นะครับ มันจะมาเป็นชั้นๆนะ แล้วแถวตื้นๆนะครับ ไม่อันตรายนะครับ เด็กๆก็เล่นได้นะ ก็ใส่ห่วงยางกับชูชีพด้วยนะครับ ถ้าเด็กโตก็ถ้าไม่ว่ายน้ำก็นี่แหละครับ เดินตื้นๆได้นะครับ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองก็โอเคแล้วน้องเจชอบไหมครับลูก
ครับ
น้ำใสเลยเนาะสุดยอดเลย
ล้อล้อเล่น
ได้เลยครับ
It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's
ตอนนี้ฝนตกนะครับ
We came a long way, we ain't slowing down. We got a
โอ้น้ำไหลเยอะเลย
no, we ain't losing ground.
ใจยังสู้อยู่นะครับ
Up, we won't turn
สิบแปดสองศูนย์ฝนตก
Look at the big wide world we're living in.
นี่นะครับ เซตหมูกระทะท่ามกลางสายฝน
ฝนตกตั้งแต่หัวค่ำยังไม่หยุดเลยค่ะ
อ๋อแต่ก็ถือว่าบางลงบางลง
แต่เราก็มีหมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง
มาตั้งแต่ห้าโมงแล้วนะ
อันนี้คือเสน่ห์ในการเที่ยวธรรมชาตินะครับ คือเราไม่สามารถกำหนดธรรมชาติได้ หมูกระทะท่ามกลางสายฝน
ไม่สามารถนั่งย่างได้
แม่บ้านครับหันมาบ๊ายบายหน่อยครับครับ นี่เราพ่อบ้านครับ เราเราเป็นแผนกรอกินแผนกรอกิน วันนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเวทีจะย้ายอยู่ตรงนู้นนะ
Just look at the big wide world we're living in.
เธอมากับฝนสวยตรงที่เดินมันไม่มีอะไรจะบอกก็คิดอยู่นะจะหวานจนเธอไม่ใช่หรือเปล่า
ไม่ต้องยืนไม่ถ่าย
มี
See tonight, Have a way of waking up, sturdy minds. No one ever get enough, but we will try everything to get it right. We'll get it right. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it.
Morning ครับทุกคน นี่เราตื่น เราจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ นี่ Morning ครับ Morning ก่อน Morning ครับ นี่คุณพ่อ Morning ครับทุกคน โอเค
Morning นี่กี่โมงครับ
แปดตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกัน
เอ๊ะไปไปทานข้าวดีกว่าครับฮะ
ไปดูบรรยากาศภายนอกนะ ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อเช้านี้นะคะ
ถ้ามีโอกาสก็จะบินโดรน
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่าตอนเช้านี้เป็นยังไง
แรงมากอ่ะ อีกไกลอยู่
โอ
งั้นเลย้ ตื่นแล้วทำอะไรอย่างนี้
นี่บรรยากาศตอนเช้า เปิดประตูออกมาแล้ว โอ้โห
The joy of the first
อากาศดีนะ เนี่ย
Morning เช้านี้
steps of a child.
ก็ยังมีฝนปล่อยๆอยู่นะ
เทแจ๋ว
Joy of your great grandmother's smile.
มีฝนปล่อยๆอยู่นะคะทุกคน
We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got
หลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาดูที่ลำธารอีกรอบหนึ่งในตอนเช้านะคะ ว่าหลังจากที่เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ ฝนตกทั้งคืนเลย แล้วน้ำในลำธารจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ
Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright. Just look at the big wide world we're living in.
นั่นคือสิ่งที่เขาจะทำ เขาจะลอยอย่างนั้นไป แต่เขามือมาตรง
Yeah,
ที่ผมที่ผมไม่อยากจะทำ
just until you discover it.
เมื่อวานตรงนี้ไม่แรงเลย ตรงนี้แบบชิลมากเลย ตรงนี้น้ำมันเยอะ
You'll be amazed at how far we can
เจเจเจ เราชูชีพมาใส่กับป้าก่อนไป
So what are we waiting for?
เดี๋ยวไปเอาชูชีพก่อน น้ำมันน้ำมันเยอะลูกมันนี่ ไป
I know I've got
เพราะฝนมันตก ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนค่ะ เปรียบเทียบกับเมื่อวานนะคะ ที่น้อง PJ มาเล่น วันนี้น้ำเยอะค่ะ ลงเล่นน้ำก็อย่าลืมใส่ชูชีพกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของการเที่ยวแบบธรรมชาติค่ะ ต้นไม้ภูเขาลำธาร รายล้อมไปด้วยหุบเขาล้อมรอบตัวเรา รอยยิ้มมิตรภาพจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เจ้าของที่พักและพนักงานทุกคนดูแลและบริการดีมากๆค่ะ และอีกอย่างที่ใครมาที่นี่นะคะ ต้องไม่ควรพลาดค่ะ กับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูนั่นเองค่ะ ที่นี่เขามีทั้งเซตหมูและเนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อนำเข้าทั้งหมดค่ะ และหมูเขาจะใช้เป็นหมูคุโรโบตะนะคะ ที่นี่น้ำซุปจะเป็นสูตรของเชฟของที่นี่บ้านสวนงามเลยค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับคลิปนี้ PJ Family on Tour ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตก นอน ลุยฝน ฝนตกหนักเลย ออกไม่ได้เลยนะครับ ยังเช็คเอาท์ออกไม่ได้เลยตอนนี้ น้ำท่วม ฝนตก เรายังอยู่ใน รถบ้านอยู่เลย
Wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got.